มีคำถามครับว่าผู้นำเผด็จการลิเบียโมอัมมาร์ กัดดาฟีเมื่อถูกโค่นแล้วอนาคตของลิเบียจะเป็นอย่างไร ประเด็นหลักก็คือว่า6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยของการต่อสู้ระหว่างกลุ่มต่อต้านกับกองทัพที่ยังซื่อสัตย์ต่อลิเบียนั้นทำให้เศรษฐกิจของลิเบียนี่ ชะงักงันแน่นอน แต่ว่า ลิเบียโชคดีที่ว่ามีน้ำมันเป็นน้ำมันที่มีคุณภาพด้วยจำนวนไม่น้อยฉะนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีความมั่งคั่งอยู่ในตัวประชากรก็ไม่มากครับ6,600,000 คนเท่านั้นเอง ไม่เหมือนกับประเทศอียิปต์หรือตูนิเซียก่อนหน้านี้เนี่ยที่มีปัญหาเศรษฐกิจหนักหน่วงพอสมควร แต่ปัญหาของลิเบียก็คือว่ากลุ่มต่อต้านที่เรียกตัวเองว่าเป็นสภาเปลี่ยนผ่านแห่งชาตินั้นจะสามารถแก้ปัญหาภายในอย่างไรเพราะว่า ในลิเบียเองนั้นมีเผ่าพันธุ์ต่างๆเยอะมากนับไปนับมาเนี่ยเกือบ140 เผ่าพันธุ์ทีเดียวครับถึงแม้ว่าในแง่ของชาวมุสลิมที่นั่นส่วนใหญ่เป็นซุนนีฉะนั้นก็ไม่มีปัญหากับกลุ่มเล็กกลุ่มน้อย ลัทธิต่างๆแต่ประเด็นใหญ่ก็คือว่าจะมีความปรองดองสมานฉันท์ระหว่างกลุ่มต่อต้านและกลุ่มที่เคยซื่อสัตย์ต่อกัดดาฟีแล้วก็ยอมแพ้บัดนี้จะมาอยู่ร่วมกันสร้างสังคมใหม่ได้อย่างไร โชคดีที่ลิเบียเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนทางเศรษฐกิจการเมืองและอาวุธเนี่ยจากโลกตะวันตกไม่ว่าจะเป็นยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาก็ตาม ฉะนั้นก็อยู่ในฐานะที่พอจะมีลมหายใจเปลี่ยนผ่านไปได้ระยะหนึ่งโดยเฉพาะเมื่อฝ่ายต่อต้านขอร้องให้สหประชาชาติและให้ประเทศตะวันตกนั้นเนี่ยเลิกการอายัดทรัพย์สินที่กัดดาฟี ส่งไปอยู่จุดต่างๆของโลกรวมกันแล้วก็ไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านเหรียญบางคนบอกว่าถึงแสนล้านเหรียญด้วยซ้ำไปก็เพราะว่ามีเงินเนี่ยถ้าเป็นเงินบาทที่ถูกอายัดและปล่อยออกมาให้กับกลุ่มต่อต้านตั้งรัฐบาลใหม่เพื่อการเปลี่ยนผ่านเนี่ยถ้าเป็นเงินไทยก็ไม่ต่ำกว่า 3.3 ล้านล้านบาทซึ่งก็เรียกว่าพอสมควรแหละที่จะสามารถเอามาสร้างชาติได้ประเด็นก็คือว่า ผู้นำรุ่นใหม่เนี่ยที่เป็นฝ่ายต่อต้านเนี่ยพอมาปกครองประเทศจะสามารถที่จะประสานสามัคคีมีเป้าหมายมีความเป็นเอกภาพมากน้อยแค่ไหนอย่างไรไม่มีกัดดาฟีประชาชนคนลิเบียก็ถือว่าเปลี่ยนแล้วครับ จากเผด็จการอำนาจเบ็ดเสร็จรวมศูนย์มาเป็น ประเทศชาติที่เจ้าของประเทศจะมีสิทธิ์มีเสียงมากยิ่งขึ้นแต่ว่าช่วงเปลี่ยนผ่านนี่สิครับค่อนข้างที่จะเป็นจุดอ่อนไหวพอสมควร อาจจะไม่มีความรู้สึกของกลุ่มคนลิเบียต่อต้านตะวันตกไม่เหมือนในอียิปต์และในตูนิเซีย แต่ว่านี่แหละ ถ้าไม่รู้สึกต่อต้านตะวันตกก็ต้องมีคนกลัวว่าตะวันตกอาจจะมาครอบงำและบริษัทที่ต้องการจะได้ประโยชน์น้ำมันของลิเบียก็จะแห่แหนกันเข้ามาเพราะอิทธิพลของโลกตะวันตกที่มาช่วย โค่นกัดดาฟีนี่แหละฉะนั้นต้องระวังครับว่าการเปลี่ยนผ่านนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคนลิเบียจริงๆ